สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน คลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด พีรพันธ์เผย วันนี้ยื่นใบลาออกพลังประชารัฐเรียบร้อย อุบตอบเส้นทางการเมือง สี่ เมษายน นายพีรพันธ์ สารีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี อดีตที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการระบุว่าจะยื่นใบลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐในวันที่ สี่ เมษายนนี้ ว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ของตนได้ไปยื่นใบลาออกกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งและดำเนินการยื่นใบลาออกที่ทำการพรรคพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องทางการเมืองของตนนั้นถึงเวลาจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง ความคืบหน้าล่าสุด พีรพันธ์ทำหนังสือลาออกที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแล้ว ยังไม่ตัดสินใจร่วมพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกระแสข่าวการลาออกจากพรรคพลังประชารัฐว่าได้ทำหนังสือเอกสารการลาออก ในการเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐและที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐไปแล้ว ซึ่งอยู่ในขั้นตอนให้เจ้าหน้าที่ไปยื่นให้กับทางพรรคพลังประชารัฐ รวมถึงจะไปยื่นกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้งด้วย โดยการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้ยังไม่ได้พูดคุยกับพลเอกประวิตร แต่เป็นไปตามที่ตนเคยกล่าวไว้ตั้งแต่การเข้ามาสังกัดพรรคพลังประชารัฐว่าจะเข้ามาเพื่อทำโครงสร้างของพรรคให้เกิดความเข้มแข็ง และขณะนี้ได้จัดทำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงหมดหน้าที่และได้ตัดสินใจลาออก หลังจากนี้จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเพียงอย่างเดียวไปก่อน ยังไม่ได้ตัดสินใจไปสมัครหรือเข้าสังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ ตามที่สื่อมวลชนวิเคราะห์ เหมือนเช่นตอนที่ตัดสินใจเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ก็ถูกมองว่าเป็นการสั่งการหรือมอบหมายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เพื่อเข้ามามีบทบาทเป็นสายตรงของพลเอกประยุทธ์ในพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งก็ไม่เป็นความจริง ความคืบหน้าล่าสุด พลังประชารัฐรับศึกหนัก โดนทำลายป้าย วอนเห็นใจ หากขวางทาง ให้โทรแจ้ง อย่ารื้อทิ้ง สอง เมษายน นางสาว บุญณดา สุปิยพันธ์ รองโฆษกศูนย์การเลือกตั้ง สมาชิกสภากรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า พรรคพลังประชารัฐมีนโยบายเรื่องการติดป้ายหาเสียง โดยเน้นย้ำกับผู้สมัครสกทุกเขตให้ใส่ใจในเรื่องของการติดป้าย ให้เป็นไปตามระเบียบการติดป้ายหาเสียงอย่างถูกต้อง ถูกกฎหมาย ที่สำคัญต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งผู้สมัครสกทุกคนให้ความสำคัญและใส่ใจเรื่องนี้อย่างเต็มที่ โดยกำชับบริษัทหรือทีมงานติดป้าย ไม่ให้กีดขวาง คนเดินเท้า การจราจร ไม่ทำลายต้นไม้และทรัพย์สินของทางราชการ โดยการลงพื้นที่ตรวจป้ายและแก้ไขด้วยตัวเอง และเมื่อพบเจอความผิดพลาดก็รีบแก้ไขอย่างทันท่วงที เพราะเข้าใจถึงความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดี แต่ที่ผ่านมาเพียงไม่กี่วันหลังรับสมัครเลือกตั้งสกต่างเจอศึกหนัก เนื่องจากป้ายถูกทำลาย ถูกถอด แล้วนำไปโยนทิ้ง ไม่เว้นแต่ละวัน ทั้งที่ติดป้ายตามระเบียบการติดป้ายอย่างถูกต้องทุกประการ จึงวอนขอความเห็นใจ อย่าทำลายหรือทิ้งกันเลย และสุดท้ายหากพี่น้องประชาชนพบป้ายของพรรคที่ถูกทำลาย ชำรุดหรือกีดขวางการสัญจร ให้รีบแจ้งเข้ามาโดยด่วน พรรคจะรีบจัดการแก้ไข และหากมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติม สามารถส่งเข้ามาได้ทุกช่องทาง เพราะทุกเสียงของพี่น้องประชาชน คือสิ่งที่พรรคพลังประชารัฐให้ความสำคัญอย่างที่สุด นางสาวบุญณดากล่าว ความคืบหน้าล่าสุด นพดล ป้อง อุ๊งอิ๊ง สวน พวกวิพากษ์วิจารณ์ อย่าทำตัวเป็นนักขับวิจารณ์ รถเพิ่งเปิดตัว แต่ยังไม่ได้ขับ หนึ่ง เมษายน คุณนพดล ปัทมะ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ และแกนนำพรรคเพื่อไทย กล่าวถึง หลายฝ่ายแสดงความคิดเห็นต่อการเข้ามาทำงานการเมืองของนางสาวแพทองธารชินวัตร ประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม และนวัตกรรม และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ลามไปถึงบิดาและพรรคเพื่อไทยว่า หนึ่ง นางสาวแพทองธาร จัดการกับการวิพากษ์วิจารณ์ได้นิ่ง ไม่ตอบโต้ และเสียงของผู้นำการเมืองหลายคน หลายพรรคมีความเป็นผู้ใหญ่ มีเมตตาต่อกัน ซึ่งน่าชื่นชม สอง อาจมีคำวิจารณ์ที่มีอคติคาดการณ์ในทางร้ายบางคนกล่าวหาล่วงหน้า ซึ่งคนพูดมีทัศนคติทางการเมืองเช่นไร คนส่วนใหญ่ก็รู้ แม้คนพวกเดียวกันจะเชื่อ แต่คนจำนวนมากไม่เห็นด้วย ดังนั้น ปริมาณและคุณภาพของความเห็นเป็นคนละเรื่องกัน สาม ประเทศกำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง การที่จะมีพรรคการเมืองใหม่ๆ คนใหม่ๆ เข้ามาทำงานการเมือง และทำให้ประชาชนมีทางเลือกเป็นเรื่องที่ดี อย่าเพิ่งทำตัวเหมือนเป็นนักขับรถที่วิจารณ์รถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัว ทั้งๆที่ยังไม่ได้ขับ รอฟังนโยบาย รอดูการกระทำก่อน ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน และ สี่ ตนเห็นว่าคนทำงานการเมืองหน้าใหม่เช่นนางสาวแพทองธาร ใช้สิทธิเข้าสู่การเมืองนั้นตามรัฐธรรมนูญที่ตนไม่ได้ร่าง และต้องแข่งภายใต้กติกาที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อตน เราควรเปิดพื้นที่ว่าพวกเขามีแนวทางแก้ปัญหาที่สร้างสรรค์อย่างไร มีกึ๋นแค่ไหนประชาชนจะให้คำตอบในวันเลือกตั้ง ไม่ใช่เป็นเรื่องเกมแห่งอำนาจ แต่เป็นการเข้าสู่อำนาจตามครรลองตามวิถีทางประชาธิปไตย ผ่านการเลือกตั้งของประชาชนทั้งประเทศ การออกมาด้อยค่าและคำวิจารณ์ที่อบอวลด้วยอคตินั้นไม่มีใครได้ประโยชน์ ความคืบหน้าล่าสุดไม่ครบเทอมแน่ เพื่อไทยเย้ยบิ๊กตู่จบศึกซักฟอกอยู่ยากประชาชนไม่เอาแล้ว สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณประเสริฐจันทระรวงทอง สสนครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า จากการลงพื้นที่พบปะประชาชนพบว่าประชาชนลำบากมาก รายได้ลดลง รายจ่ายเพิ่มขึ้น สิ่งที่สะท้อนออกมาคือประชาชนอยากให้มีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล และอยากได้พรรคการเมืองที่เคยทำให้เขาอยู่ในสังคมได้อย่างมีศักดิ์ศรี คุณประเสริฐกล่าวว่าเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ไม่ครบเทอมแน่ หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้าน มั่นใจว่ารัฐบาลอยู่ยาก เพราะข้อมูลที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้รับมาจากประชาชนทั่วประเทศที่ส่งมาให้ ชี้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาล และสร้างปัญหาให้กับประชาชนทุกมิติ คุณประเสริฐยังกล่าวว่าปัจจัยสำคัญมาจากนโยบายของรัฐบาล ซึ่งส่วนใหญ่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใกล้ชิด หลังการอภิปรายจึงเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์อยู่ยาก ต้องตัดสินใจไม่ยุบสภาก็ลาออก อยู่ไม่ได้เพราะประชาชนไม่เอาแล้ว